สวัสดีครับ ช่องป๋าโก้ ลำเพลิน OFFlCAL ครับ ตอนนี้2 โมงครึ่งครับ 2 โมงครึ่งครับ หลังจากที่เฮาเตยล่าจบแล้วครับ ตอนนี้ครับเริ่มมีการเคลื่อนไหวแล้วครับ พร้อมที่จะเดินทางครับพี่น้องครับ เตรียมตัวเตรียมตัวครับ <coughs> รถแม่ลำไยครับบัสแม่ลำไยครับ เอามาจอดรอข้างนอกแล้วครับ รถคอดตูมรถลังทยอยออกไปแล้วครับมื้อนี้เดินทางไกลครับ300กิโลครับผม300กิโล ครับ ผมลูกเพิ่งเอา ขนลังเสร็จเรียบร้อยครับ ตอนนี้เรายังอยู่วัด สองคอนอยู่ครับ วัดสองคอนสูงเนินครับโคราชครับ จะเดินทางไปที่ อำเภอภูผาม่านครับ ขอนแก่นครับเขตติดต่อกับจังหวัดเลยครับพี่น้องครับ ระยะทางประมาณ300กิโลครับ ครับผมเดินทางโคราชชัยภูมิเนาะพี่น้องเนาะ ขอนแก่นครับ โอ้งานเป็นงานใหญ่เลยอยู่ หลายมืออยู่นี่ครับ มือสุดท้ายที่จังหวัดระเบียบ ครับ เมื่อคืนอยู่งานที่ทีมงานสาวน้อยจะไปเด่นต่อกันเมื่อคืนกันระเบียบครับพี่น้องครับ สวนกันไปสวนกันมาอยู่นะครับภาคอีสานครับ ภาคอีสานสาวน้อยกับระเบียบจะสวนกันไปสวนกันมาครับ ผมติดเครื่องนะครับผม ติดเครื่องแล้วถุงลมต้องติดเครื่องอย่างน้อยๆ20 15ถึง20นาทีถึงจะไปได้ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ธนดลเคลื่อนบ่ได้ตีงบ่ได้ครับ ป๋าเอกดักไว้เลยครับมื้อนี้ ยังบ่มีการเคลื่อนไหว <laughs> ครับ แต่อยู่ภาคอีสานนี่ใจเย็นได้พี่น้องกรุงเทพนี่โอ้ก็อยากฮ้อนอยากรถแหน่หน่อยครับมันรถจานรถติดเนาะ กันสวยมากก็ยานรถติดครับพี่น้องครับ สวยมากก็ยานรถติดที่ว่านะครับ เวทีเพิ่นก็จนสิมากแล้วแล้วเด้พี่น้องนี่ ครับรถบัสยังบ่ทันได้ออกอยู่ เดี๋ยวผมให้เบิ่งเวทีครับ โอ้ เพิ่น ยังสอนโยคะกันอยู่ครับนี่
โอ้ย
ผู้บ่าวผู้สาวเพิ่นยังสอนโยคะกันอยู่นี่
โอแมนค่ะ อาบอบนวดส่วนตัว อันนี้เริ่มมาพิเศษแล้ว
เอ้ ยสุดยอด
อาบอบนวดส่วนตัว
<laughs>
นี่นวดแล้วสักพักหนึ่งจะไปนู่นแล้วห้องน้ำ
โอ้ย
ไปอยู่บ่อจากุชี่
เออโอ้ไปอยู่บ่อกุจี้ห้องน้ำครับ อย่าไปหาเห็นในวัดเด้อครูบามันสิบาป นี่ครับเวทีจนสิแล้วล่ะครับทีมรถบัสยังบ่ได้ไปอยู่ครับพี่น้องครับ เวทีจะเสร็จแล้ว ทีมงานบ่หลับบ่นอนเฮาสุดยอดอีหลีครับ ครับพี่น้องเดินทางกันครับผม ครับออกมาเลยครับพี่น้องเดี๋ยวนี้เติมน้ำมันอยู่พี่ที่ครับพี่น้องครับ เติมทั้งเบิด4คันแล้วแต่ธนดลออกไปก่อนเลยครับผม ออกจากนี้ก็จะไปปั๊มปตทครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมซื้อน้ำมันเครื่องสักครู่ครับ รถสาวหน่อยบุ๊ก กับพี่ที่ครับมื้อนี้ครับ ไปแล้วคอตูมไปแล้ว สองเสือครับไปแล้ว เดี๋ยวจะนี้ไปจอดปตทอีกรอบนึงครับพี่น้องครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ เดี๋ยวพี่น้องครับหลังจากออกจากปั๊มพีทีครับ เกิดการบุ่นวายแน่ นิดหน่อยเพราะว่า เด็กปั๊มสลับการ์ดกันครับจักผู้ใดเป็นผู้ใดครับการ์ดเติมน้ำมันครับ อาเอกรอเคลียร์อยู่ครับตอนนี้ผมเดินทางมาถึง เลยด่านขุนทดนิดนึงครับจอดให้ลูกปั๊มปตทครับ จอดปั๊มปตทครับรอป้าเอกครับผม เซเว่นเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ จอดเซเว่นเหมือนเดิม เบิ่งลูกๆว่าสิลงมาจักคนครับเพิ่นลงมาแล้วสอง บางคนก็บ่ทันได้กินข้าวครับบางคนเพิ่นก็กินแต่อาหารเซเว่นเนาะครับเนาะก็จำเป็นก็ต้องจอดให้เพิ่นครับ ลงมาแล้ว3ครับพี่น้องครับ พอดีเดินทางไกลแน่ครับเราก็มาได้แค่60โลพี่น้อง50โล60โลครับ ทีมงาน บางคันก็ล่วงไปแล้วครับ ผมก็ค่อยๆไปครับแล่น70 60 70 75ประมาณนี้ครับผม ขาไปฮอดพู้นจักบ่าย เกือบบ่าย2บ่าย3พู้นแหละครับคิดว่าสิฮอดพู้นบ่าย3ครับ ยังอีก200กว่ากิโลครับพี่น้องครับ จอด ถูกครับผมสิไป ถามเบิ่งน้ำมันเครื่องก่อนครับซื้อน้ำมันเครื่องเติมรถจักหน่อยครับ ปั๊มใหญ่พี่น้องมี LPG นำครับปั๊มปตท.ปั๊มนี้ มี LPG ด้วย ร้านค้าร้านขายอาหารครบเซ็ต เซเว่นใหญ่พี่น้อง คืน เลิก6 โมงเช้าพอดีเลยครับพี่น้อง มีน้ำมันเครื่องขายบ่ครับ ฮะ นี่แหละของรถใหญ่นี่แหละ ครับผมเดี๋ยวมาซื้อน้ำมันเครื่องขอบคุณทุกการติดตามช่องป๋าโก้ ลำเพลิน Official ครับเดี๋ยวอัปเดตการเดินทางให้พี่น้องได้ชมได้ทราบอีกครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับขอบคุณทุกการติดตามครับสวัสดีครับ